เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาต่อกันที่คำศัพท์รัวๆเลยนะคะ ข้อนี้มาเป็นคำศัพท์อีกแล้ว The word scene นะคะ refers to เอ๊ะ ไม่ศัพท์เท่าไหร่อะทุกคน มันถาม มันไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้ถามว่า scene แปลว่าอะไรตรงๆใช่ไหมคะ แต่เขาถามว่า scene เนี่ยมัน refer to อะไรนะคะ มันกล่าวถึงอะไรนะ คำว่า scene เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะทุกคน scenes นะคะ ตรงนี้นะ Police rushed to the scene, but there was not much they could do. They promised to send snake charmers to the school นะคะ ได้ไหมคะทุกคน scene นี้คืออะไรเอ่ยทุกคน choice แรก The police trying to drive the snakes away. Choice ที่สอง Some students driving snakes from the room. Choice ที่สาม The school exam room invaded by snakes. Choice ที่สี่นะคะ The snakes being killed by students แล้วก็ห้านะคะ Any place with dangerous animal. Choice ไหนดีเอ่ยทุกคน อ่ะ ในที่นี้เนี่ย ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราตัด choice ดีๆนะทุกคน จริงๆ มันจะแบบนิดเดียวแบบสุดๆเลยนะคะ ข้อนี้นะเขาบอกว่า the scene ถูกต้องไหมเอ่ย the scene เนี่ยคืออะไรคะ Rush to the scene but there was not much they could do นะคะ Rush to the scene rush to นี่คือรีบไปใช่ไหมคะ รีบไปไหนเอ่ยทุกคนเนี่ยถ้าแปลตรงๆ police rush to จุดจุดจุดรีบไปอะไรสักอย่าง police รีบไปแล้วรีบไปอะไรคะ มันก็ต้องบวกสถานที่ไหมทุกคน The school exam room นี่เป็นสถานที่ถูกไหมคะ Any place ก็เป็นสถานที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย choice อื่นเนี่ยที่จริงตัดได้เลยนะคะ Rush to somewhere นะคะทุกคน มัน rush to เนี่ยมันก็ต้องรีบไปที่ไหน เวลาเราบอกว่ารีบไปเนี่ย เราก็ต้องรีบไปที่ไหนสักที่อยู่แล้วป้าทุกคน ฉันกำลังรีบไปโรงเรียนกำลังรีบไปโรงพยาบาลกำลังรีบไปทำรีบไปอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมถามว่าแบบฉันกำลังรีบไปทำงานล่ะอย่างนี้ได้ไหม rush to work อะไรอย่างนี้รีบไปก็คือรีบไปที่ทำงานไหมทุกคนคำว่ารีบไปทำงานเนี่ย รีบไปอะไรคะ police รีบไป trying to drive the snake away rush to scene รีบไปเพื่อที่จะไล่งูเหรอคะอ่ะสมมุติลองอ่ะรีบไปเพื่อที่จะไล่งู รีบไป some student driving snake from the room ก็ไม่ใช่ป่ะคะ The snake being killed by student อ่ะก็ถูกอะค่ะทุกคนแต่ว่าทำไมเอ่ย มันความหมายมันไม่ได้เลยอะนะคะ เอาจริงๆ ความหมายมันไม่ได้เลยนะทุกคน ถ้าทุกคนมีแบบ สมมุติทุกคนแบบคิดว่า1 2 4เป็นคำตอบอะอยากรู้นะคะ ว่าทุกคนแบบเข้าใจยังไงเนาะ จะได้เข้าใจเด็กมากขึ้นเนาะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าเออเนี่ยหนูเลือก4เพราะอย่างนี้ค่ะพี่ หนูเลือก2เพราะอย่างนี้ค่ะพี่ เพราะว่าพี่เป็นครูก็จริงแต่ว่าเราก็ยังต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่แค่นักเรียนที่ต้องเรียนนะ ครูก็ต้องเรียนเนาะ เพื่อที่จะได้เข้าใจเด็กมากขึ้น แล้วก็พี่ก็อาจจะเอาไปใช้ปรับปรุงในการอธิบายนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนแบบบอกมาว่าเออเนี่ยหนูเลือก choice นี้เพราะอันนี้ค่ะพี่อะไรอย่างนี้นะ อันอื่นเนี่ยมันไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน สมมุติว่าฉากนั้นใช่ไหมคะ rush to the scene ทุกคนอาจจะคิดว่าโอเคฉากนั้น police กำลังพยายามไล่งูหรือว่า some student driving snakes the snake being killed อะไรเงี้ย เออ ก็มันก็ไม่ได้อะค่ะทุกคน เขา rush to somewhere นะคะ the police rush to the scene นะคะ rush to อะไรคะทุกคน 73 The school exam room invaded by snake ตำรวจเนี่ยรีบไปที่ห้องสอบที่โรงเรียนที่มีงูบุกรุกเข้ามา หรือว่า police เนี่ยรีบไปที่สถานที่ที่มีสัตว์อันตรายคะ เขารีบไปห้องเรียนใช่ไหมคะ ห้องสอบเนี่ยทุกคนในโรงเรียนที่มีงูถูกต้องไหมแค่นี้เลยนะคะ The word scene refers to the school exam room invaded by snake แค่นี้เลยนะคะ scene ก็คือฉากหรือว่าที่เกิดเหตุถูกต้องไหมเอ่ย ก็เป๊ะเลยทุกคน มันก็คือที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ ว่าทำไมเอ่ย ว่ามันเป็นห้องสอบที่มีงูเข้ามานะคะ ถามว่าโอเค อันนี้ choice 4มันก็เกิดเหตุที่นั่นจริงๆนะคะพี่ แต่ว่ามันแคบไปอะค่ะทุกคน อันนี้มันกว้างแล้วมันก็สวยกว่าเนาะ ก็คือมันมีงูเข้ามานั่นเอง พอมีงูมาในห้องเรียนเนี่ย ก็ต้องมีตำรวจมาถูกต้องไหมคะ โทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งใครมาจับน้อยอะไรอย่างนี้เนาะ ได้นะคะ เรียบร้อยนะ ข้อนี้นะ The scene นะคะ คือ the school exam room invaded by snake นะคะ 73 ตอบ choice 3 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่